อรุณค่ะติดขัดเรื่องเขาอยากรู้ว่าเขาโดนของหรือเปล่าอาการเป็นยังไงพี่สุขภาพ
สุขภาพ
สุขภาพไม่ดี
ปวดท้องแล้วก็ บางทีก็มี
ท่านเทวดามีอะไรแปลกปลอม
ปวดท้องปวดไหล่
ในตัวหรือเปล่า
ถามว่าโดนของหรือเปล่าท่าน
จ้ะ
ใช่ไหมกันถามเช่นนี้ใช่ไหมหนอแต่ไม่เห็นมีโดนของหรอกท่านเอ๋ย
ใช่เลย ไม่มีโดนของอย่าไปกังวลมาก
ใช่แล้วท่านหนา
แล้วที่เป็นที่มีอาการอยู่นี้เกิด
มีอย่างอื่น
ไม่มี
เกิดจากอะไร
ท่านเอ๋ยเกิดจากไปฉีดยา
ไป
มันทำให้เลือดหนาวาวุ่น
เธอไปฉีดยามากี่เข็มนะ
โควิด
เอ๋ย
สอง
มันเจ็บมันปวดมันรวดร้าว
2 เข็ม
มันวิ่งเข้าเส้นเลือดแล้วนะสิ มันวิ่งตามตัวแล้วล่ะท่าน เหมือนที่ท่านเคยเอ่ยไว้ล่ะที ทำไงดีถอนยังไงมัน
เนี่ยตอนนี้มันกำลังเอฟเฟกต์มากเลยคนฉีดยานะ
อีกหน่อยจะเดินเหมือนซอมบี้
เตรียมตัวเลย ซอมบี้จะเดินกันทั่วเมือง เพราะมันจะเริ่มเก่งเริ่มแข็งเริ่ม
จะเริ่มขี้เกียจขี้ขาน ไม่อยากเอ่ยไม่อยากขานนั่นแหละหนอ มีอยากแต่อยากนอนกันละพอ เหนื่อยหนอเหนื่อยง่ายเจ็บหัวใจ เลือดลมไม่หมุนไม่เวียน เวียนหัวเวียนคลื่นไส้ กินไปไม่ได้ลงคอ นี่ละหนอโลกจะมาเยือนกันเอ่ย
โอ้ยตอนนี้พวกเธอ รีบหาทางแก้ไขด่วนเลยนะ เพราะว่ามันเป็นยาที่ทำให้คนล้มป่วยเด็กล้มตาย ตามนี้
เราจะแก้ไขยังไงได้ไม่รู้จะ
แก้ไขยังไงได้บ้างคะ
แก้ไขได้ท่านเอ๋ยบอกได้เลย หนึ่งนั่นเลยกินน้ำมนต์ท่านด้วยหนา สองให้เขาเจริญสติภาวนา นั่นแหละนะคือทางแก้ไขเอ๋ย
เอาน้ำมนต์ให้เข้าไป1ขวด
แล้วเรื่องเจ้ากรรมนายเวรอะไรมีไหม
ยังไม่มีตอนนี้นั่นแหละนะ นี่คือกรรมเวรนั่นขาตามมาอย่างนี้เลย
จะเป็นเกี่ยวกับโรคร้ายหรือว่าอะไรไหม
ถ้าไม่บำเพ็ญเพียรนั่นหนอ คงเกิดแน่โลกหลายอย่ารีรอ
โรคร้ายเลยเหรอ
ต้องให้เขาเริ่มเร่งแล้วล่ะท่าน ทำสติให้เกิดปัญญานั้น บำเพ็ญเพียรสวดมนต์ภาวนากัน ทำให้จิตนั้นสงบลงนั่นแหละ
ปั่นป่วนมากจิตใจ
ใช่แล้วท่านเอ๋ย เลือดลมในกายเลยด้วยนั่นหนา หากทิ้งไว้นานเข้าในโลกา คงยากหนาจะรักษาให้หายกัน
ปฏิบัติอยู่เปล่า
ก็เริ่มปฏิบัติ
เริ่มปฏิบัติ
ทำต่อไปทำไปเรื่อยๆเลย
เนี่ยถ้าไม่อยากตายนะเอา ไอ้ที่ติดจมูกออก
แมสเหรอครับ
เอาแมสออก
ตายแน่นอนเพราะว่าหายใจเอาของเสียเข้าไปอยู่นั่นน่ะ
นี่อีกเยอะแบบนี้เลยล่ะท่าน แต่มนุษย์นั้นยังเข้าข้างตัวเองหนา อาจจะเป็นด้วยฉันอ่อนล้า อาจจะเป็นคิดมากหนานั่นเอ่ย อาจจะเป็นนอนน้อยอีกนั่นแหละ อาจจะแท้กินอาหารไม่ครบ5 หมู่ไง
ก็ไม่เป็นไร
แต่ตรงนี้ผมไม่มีอะไรใช่ไหมในที่เทวดามองเห็นไหมครับ
ยังไม่มี
ไม่มีไม่มีนั่นแหละนะ
ไม่มี
มีแต่เรื่องยา
มีแต่ผีในยานั่นแหละเอ่ย
ยา
ในยามีผี
ครับ
ด้วย
ต้องทำด้วยภาวนาแหละท่านเอ๋ย สวดมนต์เลยอย่างเดียวนั่นแหละนะ กินน้ำมนต์ท่านก็ช่วยขับออกมา นั่นแหละนะ อย่าท้อแท้นะเจ้าเอ๋ย
จบมีคำถามอะไรอีก
ผมถามเทวดาได้ไหมผมได้ถวายพระพุทธรูปหน้าตัก30 นิ้วไปตรงนี้ส่งผลอะไรกับตัว
ก็ให้เรามาเจอกันไงเล่า
ข้าพเจ้า
บุญจะช่วยหนุนนำเจ้าให้ดีขึ้น หากเจ้านั้นทำตามอย่างที่บอก คงจะรอดนั่นแลให้จำไว้
รีบเร่งตามนี้จบ
โอเคไม่มีอะไร
ไม่มีอะไร
เชิญรายต่อไป
ได้
ค่ะ
โอเค
อ่า ราย